คบไม่ได้ เพื่อนบ้านอาเซียนประสานเสียง แฉพฤติกรรมกัมพูชา วันที่ 28 กันยายน 2568 บรรยากาศภายในประชาคมอาเซียน ตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง หลังหลายประเทศสมาชิก ออกมาแสดงความไม่พอใจ ต่อพฤติกรรมของกัมพูชาที่ถูกมองว่าเป็นการละเมิดความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศ และไม่เคารพหลักการของอาเซียน แหล่งข่าวทางการทูตเปิดเผยว่า เหตุการณ์รั่วไหลบทสนทนาลับ ระหว่างผู้นำไทยกับอดีตนายกฮุนเซน ได้สร้างแรงสะเทือนรุนแรงต่อจารีตการทูตในภูมิภาค จนถูกมองว่าเป็นการทำลายหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งอาเซียนยึดถือมาโดยตลอด นอกจากนี้ ปัญหาความรุนแรงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่เกิดการยิงและระเบิดยั่วยุหลายครั้งทำให้ประเทศเพื่อนบ้านจำนวนหนึ่ง ตั้งคำถามถึงเจตนาที่แท้จริงของรัฐบาลพนมเปญ ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่ามีการซุ่มโจมตี และพยายามจัดฉากเพื่อกล่าวหาฝ่ายตน รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้ออกแถลงการณ์ร่วม แสดงความวิตกกังวลอย่างลึกซึ้งต่อสถานการณ์ดังกล่าว และเรียกร้องให้กัมพูชาเคารพข้อตกลงระหว่างประเทศพร้อมทั้ง ยุติพฤติกรรมที่บ่อนทำลายความไว้ใจระหว่างประเทศสมาชิก ขณะเดียวกัน แหล่งข่าวด้านความมั่นคงยังเผยว่า หลายประเทศเริ่มไม่สบายใจกับภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีโลก ทั้งกรณีการพัวพันธุรกิจผิดกฎหมาย เช่นคาสิโน และแก๊งหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคโดยตรง นักวิเคราะห์ระบุว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้กัมพูชาถูกเพ่งเล็งหนักในเวทีอาเซียน และอาจส่งผลต่อบทบาทความร่วมมือในอนาคต หากยังไม่ปรับท่าทีให้สอดคล้องกับกฎกติกาของประชาคม